สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทองขาวนะครับ แล้วก็พี่เล็กไอศูรย์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ก็มาในฐานะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่กับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
STOP UP จังหวะรักจังหวะหัวใจนะครับ
สอบอัพ ครับผม
ครับ ซึ่ง เป็นพี่เป็นเพื่อนกับพี่ไว้กันมาก่อนอยู่แล้วล่ะ
ครับครับครับ
<laughs> ครับผม
เป็นน้องเป็นน้อง
เป็นน้องนะครับ
ผมเล่น หนังใหญ่เรื่องแรกกับพี่ไว้ตอนที่เข้าวงการครับ
อ๋อเล่นเรื่องอะไรพี่ชื่อเรื่อง
ตอนนั้นหน่วยล่าสังหารเป็นหนังบูนะยุคหนังบูฮะ
อ๋อเป็นหนังบูหนังบูเยอะ
ที่เป็นเสียงพากย์อะไรเงี้ยพอพูดไทยไม่ได้ว่าไทยไม่ได้ตอนนั้นครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
รู้จักไม่นานฮะแค่38 ปีฮะ
โอ้เหมือนเมื่อวันซืนนะ
ใช่ใช่
ประมาณนั้น แล้วเป็นไงเรื่องนี้พี่เล็ก
วันนี้มาดูครับ
เรื่องนี้เพราะว่าเห็น
บูเปล่า
ไม่บูฮะตอนนี้หนังนี้ก็คือเห็นพี่ไว้บอกว่าเห็นผมเต้นรำให้ลูกเกดไงในรายการ Dancing with the Star
อ๋อ ใช่
ก็เลยบอกว่าเออมาโชว์สเต็ปหน่อยนะผมบอกได้ได้พี่ไว้แต่ขอแบบ
อืม
slow motion นะ ถ้าแบบฮิปฮอปแบบลูกๆน้องๆเนี่ยโอ้ตายแน่เลย
ครับผม
<laughs>
อย่างครึ่งเช้าที่พี่เห็นน้องๆที่มา audition เป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึก ตื่นเต้นนะเพราะว่าสมัยผมกับสมัยนี้มันคนละเรื่องกันเนาะเด็กเดี๋ยวนี้เก่ง
ครับผม
โอ้นี่7-8 ขวบเก่งเกินนะเก่งเกินนะเก่งแบบมือโปรแล้วเต้นแบบโปรมาก
เก่ง เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เขามีความรักในการเต้นแล้ววันนี้ก็มาออกสเต็ปทั้งที่เขาก็ตื่นเต้นนะแต่เขาก็เต็มที่แล้วก็น้องมีเยอะมากฮะหลายคนที่แบบ น่าสนใจน่าติดตาม ออกมาเป็นหนังนี้คงน่าดูมาก
ครับ
คืออย่างพวกเราอยู่นอกวงการการเต้นรำใช่ไหมฮะก็มาวันนี้ก็มา
ครับ
casting ก็100 กว่าคนถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ก็เลยเพิ่งรู้ว่าโอ้ย เมืองไทยเราเยาวชนไทยเราเนี่ยชอบฮิปฮอปมากแล้วเต้นแบบมือโปรเมืองนอกเลยฮะเก่งมากเลยแบบ
ใช่ครับ ใช่
มีหลายๆทีมนะครับวันนี้ที่ไปกวาดรางวัลต่างประเทศ
อืม อืมนี่ก็เพิ่ง
อืม
เยอะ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 
รู้ครับวันนี้ก็เพิ่งรู้
เรียกว่าในฐานะแบบเป็นผู้ใหญ่มาช่วยดูนี่คือก็ลำบากใจเหมือนกัน <laughs> ในการที่แบบ คนไหนนี้เนาะ
ไม่ เยอะจนแบบ อยากจริงๆอยากได้ทั้งหมดอ่ะ
คัดยากนิดนึง
อ๋อพี่
ใช่
อยากได้ทั้งหมด
ไม่ยอมเป็นกรรมการครับเพราะเราใจอ่อน
<laughs> ใช่
คือ น้องเขาเก่งทุกคนนะสงสารทุกสงสารไม่อยากคัดใครออกครับ
ครับผมกับงานภาพยนตร์
<laughs> จะบอกว่าผมใจดำว่างั้น
ใช่
ผมไม่ใจดำนะผมแค่ใจร้าย
<laughs> เออเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ใช่ไหมฮะ
ครับกับงานภาพยนตร์นี่คือพี่ทองขาวเรื่องล่าสุดก่อนเรื่องนี้เรื่องอะไรครับนานมาแล้วเหมือนกัน
ล้อกันเล่น ผมถ่ายหนังอินดี้เมื่อประมาณต้นปีนี้ฮะ
อ๋อต้นปีนี้เอง
ต้นปี หนังประกวดหนังประกวด
ครับ
ครับ
ของพี่เล็กก็จะ
แล้วก็มีละคร ตอนนี้กำลังถ่ายทำก็มีซ่อนกลิ่น
เรื่องอะไรบ้าง อืม
ซ่อนกลิ่นช่องสามแล้วก็ เดี๋ยววันที่22นี้ก็จะเปิดบวงสรวงบุพเพสองผมลิขิต
อ๋อพรหมลิขิต
ครับบุพเพสอง
อันนี้เพราะในภาคแรกพี่เล่นเป็นตัวไหนนะ
ผมเล่นเป็นฟานิก
ฟานิอืม
ฟานิกเป็นคุณพ่อของทองกิมาครับ
ตอนกีมาแล้วในภาคสองก็ยังมีตัวเราอยู่นี่
มีครับพอดีผัวลูกตายฮะลูกก็เลยกลับมา
อ๋อ อ๋อครับผม
<laughs> ครับก็ยังมีอยู่
ครับผม
ใช่
ส่วนพี่เล็กนะกับ
ก็พวกเรารุ่นนี้ยังขายออกครับพี่ก็ รับเชิญเรื่องคนเหนือคนจบไปแล้วออกอากาศไปแล้วแล้วก็ใกล้ออกอากาศก็ทะเลเดือด ของช่องเจ็ดเหมือนกันแล้วก็รับเชิญของทะเลเดือดเล่นเต็มเรื่องฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็รับเชิญทะเลหลวงเล่นเป็นพ่อน้องมิกทองระยะ
อ๋อทะเลเหมือนกัน
แล้วก็ตอนนี้ก็ มาเล่นให้อาหลองฮะเรื่องปล้น
ปล้นลอยฟ้าครับ
ลอยฟ้าครับเรื่องนี้ก็ขอบคุณคุณอาครับเพราะว่า
อืม
อายุก็ปู่นี้แล้วนะใกล้60แล้วก็เพิ่งเจอคิวบูซีนเดียวครับ
อืม
ครับ4วันครับ
ซีนเดียว 4 วัน
สี่วัน
4 วันครับแล้วอาหลองบอกว่า เอ้ยยังไม่จบนะเว้ยมึง อีก2วันก็ซีนเดียวถ่ายบู6วันครับ
<laughs>
วันแรกต่อยตั้งแต่8 โมงเช้ากับพระเอกครับเตะต่อย กับน้องฟิล์ม จนเอวเคล็ดเลย8 โมงถึงบ่าย 3
โอ้โหครับ
เพราะใจพวกเรานะเวลาพุ่มกลับเนี่ยฮะ อาบอกอาหลองบอกเฮ้ยไหวไหมไหวไว้ก่อน
ครับ
ไหว
แล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ร่างกายที่หลัง <laughs> โอ้
ครับว่าอาก็เต็มที่กันละเอียดทุกฉาก
6 วันครับ
อืม 6 วัน
บู
บู
เลย
8 โมงถึง8 โมงครึ่ง
ซีนเดียวครับครับ
ที่เหลือดมยาดม
<laughs>
ครับเพราะว่าก็แฟนๆก็ลองชมเพราะ
<laughs> ล้อเล่น
ครับครับ
ว่าไม่เห็นพี่เล็กบู๊นานมากแล้วเหมือนกัน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะบูปืนครับตอนนี้ก็เพิ่งมาบูหมัดก็
บูปืน
เหนื่อยพอสมควรครับ
ครับผมกับภาพยนตร์นี้เรื่องล่าสุดก่อนเรื่องนี้พอจำได้ไหมครับเรื่องอะไรน่าจะ
ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายเหรอที่เล่นเหรอ
ใช่ก่อนมา Stop Up อะครับผม
น่าจะเป็นทองภาคสี่ของอาหลองฉลองภักดีวิจิตรที่เป็นหนังใหญ่ช่วงนั้นนะฮะทองภาคสี่
อ๋อก็ซึ่งก็หลายปี อืม
ที่เล่นกับอเมริกาตอนนั้นอาหลองแกเอาดาราของอเมริกามา
ครับตอนนั้น
คือเพื่อนคือลิเกมงคลเป็นพระเอกทองภาคสาม
พี่แดก
เล็กก็เลยโชคดีได้เป็นพระเอกทองภาคสี่
ตอนนั้นคือยังวิ่งบูกระจายอยู่เลย
ครับ โอ้นั่งสบายครับตอนครับ
ตอนนี้ก็สบาย
ครับผม
ตอนนี้ ขอแบบ slow motion นะ
สบาย อ่า
ครับ
คือจระเข้ฟาดหางเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมครับผม
มันไม่มีแล้วมันได้แค่กลางตัว <laughs> มันไม่ถึงคอแล้ว
<laughs> ยกไม่ขึ้น
ครับผมซึ่งก็สำหรับเรื่องนี้ก็เดี๋ยว ไปในการบวงสรวงจะคงจะทราบรายละเอียดบทกันมากกว่านี้
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับครับคือ ทางผู้จัดผู้กำกับเขาขอปิดเป็นความลับและปรับ
ตอนนี้กำลังปรับบทปรับอะไรอยู่
ครับผม
บทอยู่
ครับ
ครับผมแต่ว่าตัวพี่สองคนแบบเดี๋ยวก็ต้องมาชมกันนะครับว่าจะเป็นพวกเดียวกันหรือต้องปะทะกันหรือเปล่าไม่รู้ในเรื่อง
ครับ ต้องปะทะกันอยู่แล้วถึงต้องปะทะอยู่แล้ว
<laughs> ต้องมีสีสันต้องมีสีสันแน่
ครับผมให้พี่ทองขาวฝากก็ได้
ครับ
แบบว่าภาพยนตร์เต้นนานๆที่จะมีเนาะเมืองไทย
ก็ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะ
ครับผม
หนังเพลงหนังเต้นโดยเฉพาะหนังเต้นเนี่ย รู้สึกล่าสุดน่าจะเป็นสมัยพิทัศน์ นะลองตะแลบแป๊บป่ะไม่แน่ใจเนาะ
โอ้ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับอัน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามีเปล่าแต่ส่วนตัวเนี่ยชอบ
นั้นยุครุ่งเรือง ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนผมก็ เต้นรำอยู่
อืมครับ
เต้นรำอยู่แล้วก็ ชอบหนังเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอ น้องๆบอกพี่ จะทำหนังเพลงบอกเฮ้ยดีแล้วก็ตอนนี้ก็เลยมาแจมกันแล้วก็มาช่วยวันนี้มาช่วยคัดเด็ก ยังไงถ้า ผมเชื่อว่าถ้ามี teaser หรือหน้าหนังออกมาเนี่ยทุกคนต้องอยากดูแน่ๆครับ
ครับผม
ครับก็เช่นกันครับก็คือว่า ไม่ค่อยมีในโรงเลยนะหนังเต้นของคนไทยนะครับแล้วก็ซึ่ง สมัยก่อนคุณภาพของการเต้นของเด็กๆอาจจะไม่ถึงขั้นนี้แต่ว่าตอนนี้ คิดใหม่ทำใหม่นะครับลองมาติดตามน้องๆดูฮะเขาเต้นแบบเมืองนอกจริงๆเต้นแบบฝรั่งจริงๆแบบโปรจริงๆต้องยอมรับหาดูยากครับ
ครับผม ใช่ ครับ
ไม่ใช่เต้นแบบฝรั่งนะไปชนะฝรั่งมาแล้วนะ
ครับ ใช่แล้วก็
อ่าชนะฝรั่ง
มันไม่ใช่แค่แบบน้องๆเข้ามาการแสดงแค่พูด dialogue แค่หัวเราะนะนี่เขาต้อง ฝึกเต้นรำเขาต้อง step คือเบื้องหลังการถ่ายทำก่อนที่ในฉากหนึ่งของการเต้นรำ
ครับ
น้องๆค่อนข้างจะเหนื่อยกันครับค่อนข้างจะเหนื่อยกันหนัก
หนักหนักหนัก หนักหนักหนักแน่นอน
ครับ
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 แต่รับรองว่าสนุก
ครับ
ทำออกมาต้องสนุกนะ
ครับขอบคุณพี่ทองขาวกับพี่เล็กมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดี